ท่านว่าจังไหนเนาะมาเขาเดียวเลย แล้วก็ หันหน้าไปพุ่น เพิ่นลงกลางยางลงบางหันน่ะ เพิ่นก็เลยว่าจะเริ่มเด้อ92เพิ่นเลขรางเด้อเพิ่นน่ะ ท่านบอกที่ก็เลยเอา92ไปให้เขาแจ้งเขาแจ้งเขาผันว่า
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็ได้มาหาลุงต้อยนะครับ คนฝันแม่นนะฮะแต่ว่าพูดตรงไปก็เฉียดมาแล้ว2 งวดเนาะไม่ว่ากัน
มันบ่เฉียดแล้วก็ได้ออกในท้ายรถมอเตอร์ไซค์งวดหนึงที่คนฝันว่าเขาขนเนื้อมาดูงาน
นะครับ อื ม อืมครับ
ทะเบียนรถกัน5449เด้
โอ้
สามโต้ตุ้งๆที่มันหักบ่มันหักบ่คิดฮอด
อืมครับ แต่สำหรับงวดนี้ก็เหมือนเดิมนะลุงต้อย ครับสำหรับ17มกราคมนะครับ67
ปู่บอก
ปู่แกมาบอก
ปูหน้าเขาจะแบะนะ
ปูหน้าหัวสะเบะ
หัวสะแบะ
อ๋อ ภาษาอีสานนะครับผม
ขวาสะแบะ
หัวสะเบะ ท่านมายังไงครับลุงต้อย
เพิ่นมาเพิ่นก็นางมาบอกเจ้าเพิ่นมาจังไดดอกเสือก็บ่ใช่ นางมาบอกก็ว่า92เด็กราง
ท่านให้เป็นตัวเดียวเลยเหรอครับ
บ่เพิ่นว่าเลข957นั่นกูบ่ทันมั่นใจ
อ๋อครับ
บ่แม่น957นะ759
อ๋อ759
แต่ก็มัน แต่ว่านี่เด้อให้เขาไปเจียงน่ะเขาฝันเห็นช้างตัวเดียว เขาได้ตี991นะ
ช้างตัวเดียว
ช้างตัวงามเด้ตัวเดียว
อืมครับ
นั่นมันเขียนเจ้าซองน่ะ เอา
ไม่เป็นไรครับลดแต้มลงแต้มได้
ลดลงนะครับ
เหมือนกันให้เลย
เจอกันแบบนี้แหละ
นะครับ อืม
พอหันมาบอก67ก็57เนาะมา ก็เสียงเรานะเสียงเราพันเนียนสั่งตัวเดียวมันตรงมาตัวนี้
อ๋อคือลุงต้อยนี่ให้เขาไปเสี่ยงให้
ไอ้ที่เขาเสียงแล้วคนสิเสียงมันหันที่ว่าได้02เขาผันมาใครอยู่ในห้างสองหน่วย
ครับ
แน่นอนแต่นี่เขามาผันจังจี้ ก็ได้จบ
เขาตัวไหนไปเสี่ยงครับ
เอา92
เอา92ไปเสี่ยงนะครับ
แต่ก็เด็กนั่งว่าเขาเสียงอยู่นี่เขาบ่ทันมาบอก
ครับ
แต่ว่าอันนี้เด้อ มาเกินปูหน้าโคเจมา
แกก็มาย้ำอีก
เพิ่นมาบอกว่าเด็กสามตัว เป็นตัวนี้
3ตัวนะครับ9 7 7อ๋อ
นี่ครับแต่น้องบอกเป็นตัวนี้ เมื่อคืน ด่ามาวังสิแจ้ง
ครับมันไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวใกล้กัน อ๋อปู่องค์เดิมนี่ใช่ไหมครับ
คนเก่าล่ะมาบอก977แต่ว่าอันเพิ่นมาบอกเมื่อแรก795
7 9 5
นี่นะเพิ่นบอกเมื่อแรกตัวนี้กูบ่ทันมั่นใจเด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวกูมาใหม่เพิ่นน่ะ บอกมาใหม่นี่ล่ะเรามาชุดนี้ มาชุดนี้เราได้เลขตัวนี้มา
เน้นตัวนี้เลย นี่ครับท่านผู้ชม
นั่นตัวนี้เลยก็
977
อาจจะว่า497หรือว่า49หรือ477จังซี่ แต่ว่าเลขล่างนี่ล่ะมันเจ้าของมันใจมีสองตัวนะซ้ำนี่
ครับ
แต่มันนั่นมันก็ เท้าซื้อมันซื้อบ่หลายนะ แต่ตัวนี้เขาต้องตัดหลายเนาะ ตัวนี้
ให้ตัด2ตัวครับ97กับ77
แม่นกันเนาะ
ตัดให้ FC เลยก็ได้ครับ97กับ77บางท่านก็ซื้อแต่3ตัวเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวลุงต้อยจะตัดลงให้ครับ
97ตัวนี้ซื้อได้บ่เนาะ
ใช่ครับ 97กับ77ได้ซื้อได้ครับ เผื่อ FC ท่านใดอยากจะหาในส่วนของลอตเตอรี่เนาะ นะครับถ้ายังเหลือก็ยังพอมีนะครับ กับ77เนี่ยเลขเบิ้ล
เด็กเบิ้ล
ใช่ครับมันเป็นเลข3หางนะครับ
เนี่ยแบบนี้นะ
เขียนชื่อด้วยฮะลุงต้อยนะครับนี่ เม็ดเดียวบอกเลยว่าเชื่อในของปู่เนาะ ส่วนนางฟ้านี่ยังไม่มาหรือยังไงครับ
มาแล้วนางฟ้าก็มาแล้วแต่เริ่ม
อ๋อ
นางฟ้าให้จังซี่เพิ่นเอาเงินมาให้
ครับนางฟ้าเนาะ
นางฟ้า
ส่วนนางฟ้านะครับ เอาสีแดงเลยครับ นี่เอาสีแดงเลยก็ได้ครับ นางฟ้าองค์ที่มาบอกประจำนะครับ
มาบอกกูจ้า เอาเงินมาให้250
250 250
ตัวนี้นี่นะ
เอาให้แค่นี้
ให้จำนี่
ครับ
ให้จำนี่
มาบอกแล้วก็ไปเลย
เอาเงินมาให้ซื้อยากินเอาซื้อยากินเงินมันเหลือจำนี่เอาไปเด้อ ไปซื้อยากินเด้อบอกจำนี่
ครับ
เอาให้จำนี่
ครับ
ส่วน เจ้าของกันยังเอาไปให้เขาแจ้งดู แต่ตัวนี้แจ้งแล้วผ่านแล้ว แต่ก็มาแจ๊ะ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ล่ะ อันนั้นสร้างตัวเดียว ต้องตีเก้าหนึ่ง
ครับ
ต้องตีเก้าหนึ่งงวดมันหันมันออกหนึ่งเก้ามันว่า แต่งวดนี้มันออกคือมันจะออกเก้าหนึ่ง
นี่ครับ ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
91จะลุงต้อยก็ก๊อปให้เลยนะฮะนี่ท่านผู้ชมอ่ะสแคปหน้าจอนะครับผม ท่านใดหรือว่า FC ท่านใด ที่อยากจะโทรมาหาลุงนี่ครับก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ได้นะ นี่ครับ อยากจะช่วยเหลือลุงต้อยก็ติดต่อมาทางเบอร์นี้ได้นะครับสำหรับคนฟันแม่นเนาะ บนล่างเน้นไม่เยอะครับจะมีล่าง92 91บน795 977 205 905นะครับ หรือส่วนที่แกจะตัดให้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมสแคปไว้เด้อใครชอบ
ตัวนี้เรียบร้อยตัวนี้เรียบร้อยเนี่ยตัวนี้เรียบร้อย เจ้าเก้าหนึ่ง
อ๋อ
ตัวกันคือ61
61
ตัวกัน
ครับ
61
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเดี๋ยวท่านใดโชคดีอะไรยังไงก็ติดต่อมาเบอร์ลุงต้อยแล้วกัน นะครับเผื่อจะโชคดีหรืออยากจะช่วยเหลือลุงต้อยในส่วนค่ารักษาไปหาหมอค่าเดินทางลุงต้อยนะครับส่วนลุงต้อยก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกับลุงต้อยคนฝันแม่นด้วยนะครับ